สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆไอวี่ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอไอวี่ในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาใช้พลังงานนะคะ Random กันนะคะว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ ตกลงแล้วเนี่ย เขารักเราจริงหรือเปล่าหรือว่า แค่ขำๆหรือว่าแค่คนคุยนะคะ มีความแบบ ฝันหวานไหม วันนี้มาดึกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานของคุณและเขานะคะ พลังงานตัวตนที่แท้จริงของคุณและเขานะคะ เป็นเช่นไรนะคะ ว้าว ตกแล้วตกเลยนะคะไพ่วิทำไพ่ตก พลังงานแรงนะ คืนนี้แรงเหลือเกินนะ เขาเรียกว่าอะไร คืนนี้เป็น เรียกอะไรอะคืนก่อนวันพระเขาเรียกอะไร วันโกนเนาะ อุ้ย คุณได้ไพ่ True Love นะคะEnergy ดีนะคะ คุณเป็นคนที่สวยนะคะ ส่วนคนผู้ชายก็เป็นคนที่หล่อนะคะ นี่จะมาแบบใหม่รูปแบบใหม่ Random ตัวคุณเองนะคะ จะมีแบบ โดดเด่นนะคะ แล้วก็แสงสปอตไลท์ฉายเข้ามาหาคุณ หมายถึงว่าในหมู่เพื่อนฝูงของคุณนะคะ คุณจะโดดเด่นกว่าเพื่อนเลยนะคะ ดูดีแล้วก็ดูแบบเฉลียวฉลาด ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ จะดูดีเฉลียวฉลาด เก่งกล้าด้วยความสามารถนะคะ ภายนอกหน้ากากของคุณน่ะ คุณอาจจะแบบ บอกผู้ชายคนนี้ว่า ฉันไม่ชอบเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วคุณน่ะ ชอบเขานะฮะ มาดูฝ่ายผู้ชายนะคะ ฝ่ายผู้ชายนะคะ คนนี้ ก็เฝ้ามองคุณแล้วก็รอคุณอยู่นะคะ คนนี้นะคะ เป็นคนที่มีสปิริตนะคะ คนนี้จะทำงานได้แบบ ไม่ได้ทำงานอย่างเดียวอะ่ะ เหมือนเขาอะ่ะมีอาชีพเสริมด้วยนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ที่คุณนึกถึงเนาะเขามีอาชีพเสริมด้วย มีความเป็นผู้นำสูง มาดเท่เข้มขรึมลึกนะคะ อาจจะชอบแบบไว้หนวดบ้างนะคะ ดูดีอะดูหล่อ ส่วนคุณนะคะก็อยากจะมอบความชัดเจนให้ผู้ชายคนนี้แล้ว เพราะคุณบอกว่า ผู้ชายคนนี้เขาเป็นแสงสว่างให้คุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ คุณอะเวลาคุณที่เครียดๆอะคุณจะแบบ คุณนึกถึงหน้าเขาแล้วคุณก็แบบว่า มีอะไรที่แบบอยากจะคุยกันนึกถึงหน้าเขานึกถึงหน้าผู้ชายคนนี้ แล้วจะ คิดงานออกมีความสุขมี energy ดีๆมานะคะ พลังงานนะคะอาจจะสลับกันเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสลับกันเอาเองนะคะเพราะว่าไอวี่ มองว่าไอวี่เป็นผู้หญิงไอวี่ก็เลย พูดสรรพนามเป็นของผู้หญิงนะคะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะก็ เป็น มองคุณว่าคุณเนี่ย เป็นผู้คุณแบบเป็นโลกทั้งใบของเขาเลย มีสปิริตที่แรงกล้ามากนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะ healing ตัวเองนะคะ รักตัวเองนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงนะคะจะเป็นคนที่มีสปิริตนะคะ ทำงานอะไรก็เก่งไปซะทุกเรื่องคุณก็จะทำงานแบบ เฉลียวฉลาดนะมีความคิดที่ดีนะคะในสายงานของคุณนะคะ คุณคิดที่จะทำอะไรคุณก็ทำได้เลยนะคะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะเขาก็มองคุณว่าคุณอะ เป็นเพชรเม็ดงามเป็นเพชรเม็ดน้ำหนึ่งของเขา ผู้ชายคนนี้จะเป็นคนธาตุน้ำเนาะ เป็นคนที่ชอบ เรียนรู้แล้วก็ใฝ่หาสิ่งต่างๆที่แบบอะไรที่เขาไม่รู้อ่ะเขาพยายามที่จะเรียนรู้กับมันนะ ผู้ชายที่คุณนึกถึงเนาะ ส่วนตัวคุณเองนะคะก็พยายามที่จะ ประคับประคองชีวิตนะคะแล้วก็ พยายามที่จะทำงานน่ะเรื่องยากๆคุณก็พยายามที่จะทำให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ ทุกๆอย่างที่คุณคิดว่ายากแต่มันง่ายสำหรับคุณ ส่วนผู้ชายคนนี้นะคะเขามีสปิริตมากเลยนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความมุ่งมั่นมีคนที่เป็นคนที่มีศีลธรรม เป็นคนรักสัตว์ เป็นคนใจดีนะคะ โอเคนะคะ พลังงานของคุณถ้าตรงกับไอวี่นะคะ ก็ไปต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ความรักนะคะ ที่เขาให้คุณนะคะ มันเป็นรักจริงๆ หรือว่า แค่หลอก หรือว่า แค่มโนนะคะ มาลุ้นกันนะคะ รักจริงๆ แค่หรือว่าแค่หลอกหรือว่ามโนนะคะ ไอวี่ก็ จะพูดยาวๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็น Random เนาะ ซับไพ่แล้วก็พูดยาวเลย ครึ่งหนึ่งไม่เอานะคะ จะอ่านครึ่งนี้นะคะ ทั้งหมด คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขามองคุณว่า คุณเป็นคนคนเดียวที่เขาคิดถึง และก็เฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลา คุณเป็นผู้หญิงที่สวย มีสง่า ราศี คุณอาจจะเป็นคนรักสัตว์นะคะ มีสัตว์เลี้ยง มีความประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ ที่เขามองคุณเนาะ เขาเฝ้ารอคอย รอวันที่จะได้พบเจอกับคุณอยู่นะคะ บางครั้งคุณอาจจะใส่หน้ากากเข้าหากัน แต่ภายใต้หน้ากากนั้นน่ะ เขาอยากจะถอดหน้ากากออกแล้ว เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาเนี่ยมีความรักและความปรารถนาดีให้คุณ คนคนนี้นะคะ เป็นคนร่าเริง ผู้ชายคนที่คุณนึกถึงอ่ะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารักร่าเริงมาก เขาอยากจะไป ชวนคุณไปนั่งทานอาหารหรือว่าไปดื่มกาแฟ ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเขามีโอกาสนะคะ เขาจะแบบชอบคุณ แบบพาคุณไปเที่ยวไปดื่มเนาะ และส่วนตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ชอบวิ่งไป เผชิญโลกภายนอกนะคะ ต่อสู้ดิ้นรนนะคะ กับการงานนะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษากับคุณ หรือว่าจะเป็นคนที่อยู่แดนไกล ซึ่งกันและกันเนอะ เขาบอกว่า เขาอยากจะมามอบ ดอกไม้ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่สวยงาม เป็นคนที่น่ารัก เขาชอบหุ่นคุณ สวดทรงองค์เอวที่สวยงามคุณเป็นผู้หญิงที่มีสง่าราศี แล้วก็คุณเนี่ย อาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะ เดี๋ยววิจะพยายามบอกว่า หรือไม่ก็เป็นธาตุลมนะ เขาอยากจะพาคุณ ไปเที่ยว ที่ สนามเด็กเล่นไม่ใช่สนามเด็กเล่นดิไปเที่ยวที่สวนสนุก อยากจะบอกรักคุณอยากจะกอดคุณ ด้วยความรักและอบอุ่นเนาะ ในบางครั้งเขาก็ มี แบบ เหมือนกับบริหารเสน่ห์ของเขาบ้างในบางครั้งในบางเวลา แต่ เขาก็บอกว่า ผู้หญิงที่มาหาเขาอ่ะ เขามันก็แค่ใส่หน้ากากหลอกๆอ่ะมันไม่ใช่ตัวตน เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ เขาอยากจะมีลูกกับคุณ เขาอยากจะจับมือคุณเพื่อจะ สร้างอนาคต ความรักครั้งนี้ของคุณนะอาจจะมีเด็กเข้ามาข้องเกี่ยวนะหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมีลูก ผู้ชาย บางคนอาจจะเคยมีจบความสัมพันธ์กับใครมาแล้วนะแล้วก็มาเจอกันเนาะ เขามองคุณว่าคุณน่ะ เป็นผู้หญิงที่มีตัวเลือกเยอะ เป็นผู้หญิงที่สวย ใครๆก็อยากได้คุณ ใครๆก็ ชอบคุณแอบชอบคุณแอบปลื้มคุณเหมือนที่เขาอะรักและปลื้มคุณนะ เขามองว่าคุณน่ะ เป็นหนึ่งเดียวในดวงใจของเขาเลย ในบางครั้งอะ ความสัมพันธ์เก่าๆอะ เขาก็ยังคิดว่า ตัวเขาเองอะกับคนรักเก่าในอดีตอะ มันก็จบลงไปแล้วคุณไม่ต้องมาเครียดคุณไม่ต้องมาวิตกกังวลเลยว่า เขาจะรักแฟนเก่ายังมีห่วงเยื่อใยกับแฟนเก่าหรือเปล่าคุณไม่ต้องกังวลเลย ยังไงอะเขาตอนนี้เขารักคุณนะ เขาเลือกตอนนี้เขากำลังเลือก เขาอยากจะเลือก ที่จะไปต่อกับคุณ เขาเลือกที่จะไปต่อกับคุณนะ เขามีความรักมีความปรารถนาดีมามอบให้คุณ เขาชอบมองคุณ เขาชอบผมคุณ ถึงบอกว่าตอนแรกถึงบอกว่าคุณเป็นคนหุ่นดีน่ารักเขามอง รักครั้งนี้อาจจะมีการจบนะ จบความสัมพันธ์เก่าๆ จบความสัมพันธ์เก่าๆหมายถึงว่า เขาอะจบความสัมพันธ์กับคนรักเก่าในอดีต จบไปแล้วคุณไม่ต้องมาใส่ใจไม่ต้องมาคิด เขาบอกว่าเขาเครียดมากเลยนะถ้าเกิดคุณน่ะ ไปพูดเรื่องไปถามเขาว่าเฮ้ยยังรักแฟนเก่าอยู่หรออะไรอย่างเงี้ยไม่ละไม่นี่อยู่หรออะไรเงี้ยคือเขาจะเครียดเขาจะไม่ชอบ เขามองว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่เหมาะสมที่จะเป็นเจ้าสาวของเขาเขาอยากจะรักอยากจะดูแลคุณอยากทนุถนอมคุณให้คุณเป็นเจ้าสาวของเขาเลย ตอนนี้เขายัง รอวันนั้นอยู่รอวันที่เขามีพร้อมทุกอย่าง เขามองว่า คุณคือคนที่ใช่ เขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคุณ แต่คุณต้องรอเขาหน่อยนะ ในค่ำคืนทุกคืน เขาจะส่องมองคุณอยู่ตลอด บางครั้งอาจจะมองในโลกโซเชียลบางคนอาจจะเก็บรูปคุณเอาไว้ มองก่อนนอนฝันแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เขาก็มองอยู่นะเห็นไหมล่ะว่าเขามองคุณอยู่ จ้องมองมีเก็บรูปคุณไว้ในลิ้นชักด้วย หรือตั้งแอบว่าแอบไปเอารูปคุณอะใน Facebook ก็ได้เนาะหรือว่าในช่องทางโซเชียลหรือว่าคุณอาจจะแบบเคยส่งรูปภาพหากันใช่ไหมแล้วเขาก็เซฟรูปคุณไว้อะบางทีถึงก็แบบเอาไปปริ้นเลยนะ เอาไปปริ้นแล้วแปะไว้ข้างที่นอนหรือวางบนโต๊ะทำงานอะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณเลยอะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเลยอะไม่ได้กำลังใจให้คุณ เขาบอกว่าเขาว่าอยาก จะเป่าประกาศบอก คนนู้นคนนี้เลยนะ ว่าคุณน่ะ คือแฟนเขาแล้วอ่ะเป็นหนึ่งเดียวในดวงใจของเขาเลย แต่เขาก็ยังทำไม่ได้ ทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่า เขายังรออยู่ เขายังรอวันที่ ถอดหน้ากาก อาจจะมองว่าคุณหรือเปล่า ที่ใส่หน้ากากหาเขาอยู่อ่ะ เขาบอกว่า เมื่อสิ่งต่างๆอ่ะที่มัน ถอดภายใต้หน้ากากอ่ะ โลกมายา คุณทั้งสองคนนะอาจจะแบบว่า ไม่ได้พูดความจริงกันอ่ะแบบบางคนก็แกล้งทำเป็นไม่รักแกล้งทำเป็นไม่คุย อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณสองคนรักกันนะ ในบางครั้งอ่ะเขาบอกว่าที่ผมอ่ะแกล้งใส่หน้ากากเฉยๆกับคุณอ่ะ เพราะว่าผมอ่ะ อายผมมาเขินจริงๆแล้วอ่ะผมรักคุณนะผมอยากจะกอดคุณ ผมมาเห็นว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ ธรรมะธัมโม เป็นคนมีพลังวิเศษนะคะบางคนอาจจะ นับถือพระพิฆเนศนะคะ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแบบว่า เป็นคนธรรมะธัมโมนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิดีนะคะมีจิตใจที่ดีเขามองคุณแบบนั้นนะคะ เขาชัดเจนกับคุณมาก เขาบอกว่าคุณคือคนในดวงใจ ที่เขามอบความชัดเจนและคุณก็คือหนึ่งเดียวในใจของเขาเลย แต่บางครั้งเขายังคิดว่าคุณน่ะ ยังชั่งใจอยู่ คุณคงยังไม่แน่ใจในความรักครั้งนี้ใช่ไหมคุณผู้หญิง แต่คุณไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะคุณก็จะรู้เอง ว่าผมอ่ะมีความจริงใจมาให้คุณ บางครั้งในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนๆคุณนะคะแอบมองอยู่เขาบอก ผมก็เลยต้องทำเป็นใส่หน้ากากหาคุณ แต่จริงๆแล้วอ่ะเวลาที่คุณและเขาอ่ะได้ไปเที่ยวกันอ่ะ ก็จะ มีความสุขนะคะ happy ending เขาชอบเวลาที่เขาได้ไปเที่ยวกับคุณได้พาคุณไปเที่ยวนะ2 ต่อ 2มันเหมือนกับว่ามันไม่ต้องใส่หน้ากากหากัน เขาบอกถ้าเขามีเวลาเขาอยากจะพาคุณน่ะ ไปพายเรือเล่น หรือไปล่องเรือ ในที่แหล่งน้ำต่างๆเขาเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนที่ชอบ สัตว์เลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงด้วย คุณหรือเขาอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเนาะ เขาอยากจะพาคุณไป ให้ครอบครัวเขารู้จัก ให้ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆเขารู้จักคุณ แต่คุณน่ะ คงไม่อยากไปใช่ไหม คุณคงไม่อยาก ยังไม่พร้อมที่จะเจอ ครอบครัวเขาหรือว่าไม่พร้อมที่จะเจอญาติพี่น้องเขาหรือเพื่อนฝูงเขาคุณดูเหมือนว่าคุณเย็นชาตอนนี้ เขาอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคุณ ตอนนี้เขาบอกว่าเขายัง ทำงานหนักอยู่บางคนอาจจะ ทำงานเกี่ยวกับ ด้านการเกษตรก็ได้ การเกษตรหมายถึง ขายผัก ไม่ใช่ขายผักสิ ไม่ใช่ขายผัก เหมือนแบบเป็นธุรกิจอะอสังหาริมทรัพย์การเกษตรอะ นายหน้าที่ดินอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการเกษตรเกี่ยวกับดินก็ได้หรือว่าเป็นคนแบบ เจ้าคนนายคนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่อธิบายไม่ถูกเนาะ เป็นคนมีตำแหน่ง มียศมีตำแหน่งเนาะ เขาอาจจะมามอบสิ่งดีๆให้คุณเขาอาจจะมามอบดอกไม้ให้คุณเนาะ ในวันเกิดหรือเปล่าเขาจะส่งของมาให้ เขาอยากจะเต้นรำอยากจะโลดเล่นอยากจะพาคุณไปเที่ยวอยากมีความสุขกับคุณสองคน มอบความชัดเจนเห็นคุณเป็นผู้หญิงที่สวยและก็อบอุ่นของเขา เขาบอกว่า ปมในอดีตในชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องกลัว ไม่ว่าคุณจะมีปมอะไรในอดีต เขาจะเป็นคน แก้ปมนั้นให้คุณเอง เขาอาจจะเป็นคนที่ ดึงคุณมาเขาจะดึงคุณมาอยู่ในชีวิตเขา เขาจะไม่ให้คุณไปไหน เขารักคุณ ในบางครั้งคุณจะเหมือนเป็นแบบนิ่งๆก้อนหินก้อนหินก้อนนั้น ก็ได้ บางครั้งคุณอาจจะนิ่งใส่เขาอะ แต่เขาก็จะพยายามอะ พยายามที่จะให้คุณมาเป็นคนรักของเขาให้ได้อะดูดิโอ้ย เขารักคุณจริงๆนะเนี่ย เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาก็ เคยมีความรักมาแล้วใช่ไหม แต่เขาอะ ไม่เคยที่จะ มอบความรักให้ใครมานานแล้ว แต่พอเมื่อได้เจอคุณน่ะเขายินดีที่จะมอบความรัก ความห่วงใยความปรารถนาดีให้คุณ เขาเห็นคุณเป็น ผู้หญิงที่สวยสง่างาม มีความเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง ความรักเก่าๆอ่ะที่เขาเคยมีอ่ะ ให้กับแฟนเก่าในอดีตอ่ะ คุณไม่ต้องมานึกถึงเลย ผมไม่สนใจแล้วผมรักคุณ แล้วไพ่ใบสุดท้ายของเรา ก็จะบอกว่า คุณคือผู้หญิง ที่สวยงาม ของผม ผมพร้อมแล้วที่จะมอบสิ่งดีๆให้คุณ ถ้าเกิดคุณเย็นชา ผมก็จะพยายาม ให้คุณ เลิกเย็นชากับผม ผมจะพยายามรักของเรา เราจะพยายาม โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลย คุณอยู่เฉยๆผมรักคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณสิว่า คุณรักเขาจริงหรือเปล่า นี่คุณรักเขาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูดีว่าคุณรักเขาจริงไหม คุณบอกตัวคุณเองอ่ะเป็นผู้หญิงที่สวยเลิศเลอ perfect ใช่ไหม เชิดสวยเลือกได้เชิดนะคุณอะเชิดสวยเลือกได้ อุ๊ย คุณก็รักเขาจริงๆ คุณรักเขาจริงๆนะ รักแล้วก็ชอบเขาจริงๆเลยจากใจเลย และคุณก็บอกว่า ฉันเก็บดาบแล้ว ฉันจะไม่พูดอะไรที่จะ ทิ่มแทงหัวใจ ผู้ชายของคุณแล้วฉันจะไม่พูดอะไรที่ทิ่มแทงหัวใจเขาแล้วฉันรักเขา ฉันพร้อม ที่จะเดินหน้าแล้วก็สู้ไปกับเขา สู้ ไปกับเขาผจญภัยในรักครั้งนี้ไพ่กระเด็นนะ และฉันก็มั่นใจมากว่าฉันน่ะ พร้อม และฉันก็รักคุณ จริงๆ ในใจ เพราะว่าคุณ ผู้ชายอ่ะ เพราะว่าคุณอ่ะรักผู้ชายคนนี้มากเลย เห็นเขาเป็นแบบ คนที่แบบ เท่สง่าราศีเป็นคนที่แบบเก่งไปซะทุกเรื่องเลยอ่ะ เป็นคนเก่งและก็จริงใจจริงจังมาก คุณบอกว่าคุณน่ะจะไม่ไปรักใครอีก นอกจากผู้ชายคนนี้ คุณจะจริงจังแล้วก็จริงใจกับเขา ฉันจะอยู่กับผู้ชายคนนี้แหละฉันจะไม่ไปหาใครแล้ว โอ้ย คุณบอกว่าคุณก็อยากแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ด้วย ไพ่สี่ไม้ขึ้นมา ตรงกันกับที่เขาบอกว่า เห็นไหม เขาบอกว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณ ไพ่สี่ไม้เหมือนกัน แล้วคุณก็อยากแต่งงานกับเขาด้วย โอ้ยมันคือคู่กันจริงๆเลยอะ คุณคิดว่าเขาเป็น The World โลกทั้งใบคุณให้เขาเลย แล้วคุณบอกว่า คุณจะจบ แล้วกับความรัก เก่าๆที่คุณเคยมีคุณจะไม่นึกถึงใครอีกและต่อไปนี้คุณก็จะไม่ รักใครอีกนอกจากผู้ชายคนนี้ โอ้ย แล้วแบบเนี้ย เขาและคุณจะไม่รักกันได้ยังไง ไพ่ออกมาแบบนี้เลยอ่ะไอวี่ดีใจมากนะคะ เพราะว่าคุณทั้งสองคนน่ะรักกันน่ะ โคตรดีอ่ะ เอาละค่ะ คลิปวิดีโอไอวี่นะคะจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะโปรดอย่านำมาคิดและมาใส่ใจนะคะดูเป็นการสนุกสนุกนะคะจะมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอ Random นะคะแล้วก็ขอให้คุณนะคะประสบผลสำเร็จในความรักนะคะหากคุณยังใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะก็ขอให้เปิดใจได้แล้วนะคะความรักของคุณนะแทนที่จะได้สมหวังเร็วๆนะคะ เพราะว่าคุณเปิดหน้ากากหากันนะคะพอเปิดใจปุ๊บเนี่ย จะได้สมหวังเร็วๆเลย ไอวี่เป็นกำลังใจให้คุณนะคะไอวี่แอบอิจฉามากเลย โอ้ยโคตรดีอ่ะ ดีมากๆสุดยอดมากเลย อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอวี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะติดตามไอวี่หน่อยเนาะไอวี่อยากได้กำลังใจนะคะเพื่อเป็นค่าครูเนาะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนอนหลับฝันดีนะคะทุกคนราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายไปเลยจ้า